แถวนี้ผีดุ
เรื่องเล่าเขย่าขวัญ ตามมาจากทริปนั้น สวัสดีครับพี่ๆทีมงานแถวนี้ผีดุผมชื่ออาร์มปัจจุบันทำงานเป็นครีเอทีฟบริษัทโฆษณาแห่งหนึ่ง เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผมและเพื่อนๆเมื่อ สองสาม ปีก่อนในตอนที่ผมยังเรียนอยู่มหาลัยที่พวกผมเรียนนั้นตั้งอยู่ในจังหวัดหนึ่งของทางภาคเหนือ ผมและเพื่อนๆมักจะไปตั้งแคมป์บนภูเขาเป็นประจำเมื่อมีเวลาว่างและครั้งนั้นก็เช่นกัน หลังสอบปลายภาคเรียนที่หนึ่งเดือนตุลาคมผมกับเพื่อนๆก็ได้ไปเที่ยวกันบนดอยแห่งหนึ่ง กว่าพวกเราจะขึ้นไปถึงยอดดอยก็เป็นเวลาบ่ายกว่าๆแล้วมีคนขึ้นมาตั้งเต็นท์จำนวนมากและความที่พวกผมไม่ค่อยชอบคนเยอะจึงตัดสินใจกันว่าจะไปตั้งเต็นท์ในจุดอื่นพวกผมเดินหากันไปไกลแล้วก็มาพบสถานที่ถูกใจตรงบริเวณป่าเลียบทางขึ้นดอย เดินลึกเข้าไปจะพบพื้นที่เงียบสงัดและไม่ลาดชันมากพอจะตั้งเต็นท์ได้อยู่ เมื่อพวกเราได้สถานที่ที่จะตั้งเต็นท์แล้วก็ช่วยกันกางเต็นท์จัดแจงข้าวของต่างๆที่เตรียมมาอ้อลืมเล่าไปครับว่าจุดที่พวกผมเลือกกางเต็นท์นั้นห่างไปไม่ไกลมีศาลเพียงตาขนาดเล็กตั้งอยู่พวกผมในฐานะนักปีนเขารู้ได้ในทันทีว่านั่นคือศาลเจ้าป่าเจ้าเขา พวกผมเดินเข้าไปไหว้กันทุกคน ยกเว้นเพื่อนคนหนึ่งชื่อหมูเป็นเพื่อนสนิทและรูมเมทของผมเองหมูส่ายหน้าเมื่อเห็นพวกเราทุกคนยกมือไหว้ศาลนั้น งมงายว่ะพวกมึง หมูมันพูดขึ้นแล้วเดินหนีไป พวกผมก็ไม่ได้สนใจมันเพราะอยากทำเพื่อความสบายใจมากกว่า แล้วคืนนั้นพวกเราก็เมากันเละเทะตามประสาวัยรุ่นนะครับเสียงดังกันมากทั้งโวยวายทั้งร้องเพลงบางคนก็ทุบข้าวของเสียงดังเป็นจังหวะดนตรีพวกผมสนุกกันเต็มที่จนเมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งตีสองเรื่องน่ากลัวที่พวกเราจะต้องจำได้ไม่มีวันลืมก็เกิดขึ้น มันเริ่มมาจากพวกเราได้ยินเสียงกรีดร้อง คล้ายเสียงผู้หญิงดังออกมาจากในป่า เป็นเสียงที่น่าขนหัวลุกที่สุดที่เคยได้ยินมาเราทุกคนหันมาสบตากันด้วยความตกใจ จากนั้นความเงียบก็เข้าครอบงำกลุ่มเป็นเวลานานกว่าสิบนาที จนมีคนหนึ่งหัวเราะขึ้นมา <laughs> เป็นอะไรกันวะพวกมึง หมูพูดอย่างอารมณ์ขัน เขาหัวเราะไม่หยุดแต่เราทุกคนไม่รู้สึกขำไปกับมันด้วย ตั้มเพื่อนคนหนึ่งจึงถามมันขึ้นมาว่า มึงไม่ได้ยินเสียงผู้หญิงเหรอ มันก็หัวเราะและตอบว่าโอ้ยพวกมึงนี่ขี้ขลาดตาขาวไม่เข้าเรื่องว่ะ <laughs> มันหัวเราะต่อยังไม่ทุกข์ร้อนก็แค่เสียงลมพัดไงวะจะไปกลัวทำไม พอพวกผมได้ยินแบบนั้นพวกผมก็หันมามองหน้ากันอีกครั้งพร้อมกับนึกว่าที่หมูพูดมานั้นก็ฟังดูเป็นไปได้ บางทีนั่นอาจเป็นแค่เสียงลมพัดเท่านั้น ใบหน้าของทุกคนดูคลายความกังวลลงแล้วพวกเราก็กลับมาสนุกกันอีกครั้งแต่ว่า เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจนและน่ากลัวกว่าเก่า ที่สำคัญพวกผมแน่ใจแล้วว่าเป็นเสียงของคนไม่ใช่ลม อีกทั้งเสียงกรีดร้องที่ได้ยินยังบ่งบอกอารมณ์ของผู้ที่ทำได้ว่าเต็มไปด้วยความโกรธและความแค้น พวกเรามองสบตากันพลางกลืนน้ำลาย ก่อนจะหันไปมองทางที่มาของเสียง เพ่งเข้าไปในความมืดมิดของป่า และทันใดนั้นเองก็เห็นร่างหนึ่งปรากฏขึ้น เป็นเงาทะมึนร่างสูงใหญ่ ไม่มีใบหน้า แต่เห็นเป็นรูปร่างคนชัดเจน มันกำลังกางแขนออกและกระโจนพุ่งเข้าหาพวกเรา ว้า ทั้งวงแตกฮือ ต่างคนต่างวิ่งกระจัดกระจายเข้าเต็นท์ ตัวของทุกคนสั่นงันงก และแทบจะร้องไห้ออกมาด้วยความกลัว แต่มีเพียงคนเดียวที่ไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลย นั่นคือหมู มันยังคงนั่งกินเหล้าคนเดียวอยู่ข้างกองไฟ ไม่รู้ว่าเพราะฤทธิ์เหล้าที่ดื่มเข้าไปเยอะ หรือเพราะไม่กลัวผีเป็นปกติอยู่แล้ว แต่สำหรับพวกผมไม่มีกระจิตกระใจจะดื่มต่อไปแล้ว ได้แต่นอนตัวสั่นอยู่ในเต็นท์พยายามข่มตาให้หลับ เพื่อให้ผ่านคืนสยองขวัญเช่นนี้ไปโดยเร็ว แต่ก็แน่นอนว่าพวกผมไม่อาจหลับได้เลยตลอดทั้งคืน เช้าวันต่อมา พวกผมก็รีบร้อนเก็บข้าวของใช้ส่วนตัวใส่เป้ ตั้งใจจะออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ไม่มีอารมณ์เที่ยวต่อแล้ว ในระหว่างที่พวกผมกำลังจะเก็บเต็นท์ก็เพิ่งสังเกตเห็นว่า หมูยังนอนอยู่ข้างใน ผมจึงเข้าไปปลุกมัน หมูท่าทางงัวเงียมาก และคล้ายกับว่าจะไม่สบาย หน้าของมันซีดเซียว ขอบตาคล้ำและตัวสั่นเทิ้ม เฮ้ย มึง ไหวไหมเนี่ย ผมถามหมู เดาในใจว่ามันคงแห้งจากการดื่มหนักเมื่อคืน ปวดท้อง กูหนาว หมูครางตอบ ได้ยินมันพูดแบบนั้น ผมกับเพื่อนๆเลยต้องรีบหายาแก้ปวดท้องให้มันกิน พร้อมกับปลอบใจว่า ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว พวกผมลงจากดอย ด้วยวิธีการโบกรถนักท่องเที่ยว แล้วอาศัยรถเขาเข้าตัวเมืองเพื่อต่อรถ ตลอดระยะทางกลับ หมูซึมลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งนับว่าผิดปกติมาก เพราะต่อให้ไม่สบายแค่ไหน หมูก็มักจะไม่แสดงอาการและร่าเริงอยู่เสมอ พวกผมที่ทำอะไรไม่ถูก ต่างก็ได้แต่มองมันด้วยความสงสาร เมื่อถึงห้องพัก หลังจากแยกกับเพื่อนที่เหลืออีกสองคนแล้ว ผมก็ปล่อยให้หมูนอนพักผ่อนอย่างเต็มที่ และพยายามหายาและข้าวปลาให้มันกิน แต่มันก็ไม่ยอมกินอะไรสักอย่าง เอาแต่ทำท่าเสื่องซึมไม่พูดจา ทำให้ผมกังวลมาก กระทั่งกลางดึกคืนนั้นเอง ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงตะโกนของหมู ขอโทษ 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 ผมกลัวแล้ว เมื่อผมหันไปมองมันก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะหมูกำลังนอนพนมมือ ตัวสั่นอย่างรุนแรงคล้ายคนเจ้าเข้า ใบหน้าของมันฉายแววตกใจสุดขีด ดวงตาเบิกโพลง ลูกตาแทบถลนออกมานอกเบ้า ในขณะที่ปากยังคงร้องตะโกนต่อไปไม่หยุด ขอโทษ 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 ผมพยายามร้องเรียกหมูให้กลับคืนสติ แต่ไม่ว่าจะเรียกเท่าไหร่ มันก็ยังไม่กลับมาเป็นปกติ ผมจึงคิดได้ควรสวดมนต์ ผมสวดอิติปิโส พร้อมกับอ้อนวอนเทพยดาฟ้าดิน ให้เข้ามาช่วยเหลือหมูมันทีเถิด สวดผ่านไปไม่รู้กี่จบ ในที่สุดหมูก็หยุดอาการเหล่านั้นได้อย่างปาฏิหาริย์แล้วสลบไป ส่วนผมนั้นก็กลัวจนนอนไม่หลับ และแล้วคืนนั้นก็เป็นอีกคืนที่ผมไม่ได้นอน จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ผมตั้งข้อสงสัยว่าหมูอาจไปทำอะไรที่ผิดต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าที่พวกเราเพิ่งไปเที่ยวมาก็เป็นได้ ผมจึงเค้นถามมัน แต่มันก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำอะไรเลย จากนั้นตอนกลางคืน หมูก็มีอาการเช่นเดิม คือตื่นขึ้นมากลางดึก นอนพนมมือตัวสั่น แล้วร้องตะโกนว่า ขอโทษ ผมก็แก้ปัญหาด้วยวิธีการเดิมคือสวดมนต์ หมูจึงหายจากอาการนั้น เหตุการณ์เป็นเช่นนี้อยู่สามคืนติดกัน และในคืนที่สี่อาการประหลาดของหมูก็กำเริบอีกครั้ง มันร้องตะโกนขอโทษซ้ำไปซ้ำมาเหมือนคืนก่อนๆ ผมตื่นขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่รู้สึกกลัวเพราะเริ่มชิน แต่เมื่อผมเตรียมจะสวดมนต์ จู่ๆหมูก็ลุกขึ้นแล้วออกเดิน ในขณะที่มือมันยังพนมและตัวก็ยังสั่นอยู่อย่างนั้น เฮ้ย เฮ้ย ผมเรียกมันแล้วรีบกระโดดลุกจากเตียงวิ่งตามมันไป หมูเดินไปเปิดประตูระเบียงแล้วเดินออกไป ผมเห็นท่าไม่ดีจึงรีบเข้าไปล็อกตัวมันไว้ และพยายามลากมันกลับเข้ามาในห้อง แต่หมูก็ยังดิ้นรนจะไปที่ระเบียงให้ได้ ผมออกแรงล็อกตัวมันสุดกำลัง จนเราทั้งคู่ล้มลงไปกองกับพื้น ผมก็ยังไม่ปล่อยตัวมัน ในขณะที่นอนฟัดกันอยู่นั้น สายตาของผมบังเอิญมองไปที่กระจกเงาที่ตั้งอยู่ใกล้กับประตูระเบียง และผมก็เห็นใครคนหนึ่งยืนอยู่ในนั้น เป็นชายผิวคล้ำ ร่างสูงใหญ่ ผมเกรียน เนื้อตัวมอมแมม สวมกางเกงขายาวขาดวิ่น ไม่สวมเสื้อและรองเท้า ชายคนนั้นมองมาที่ผม สายตาทะมึงทึงกราดเกรี้ยว และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มันทำท่าจะเดินออกมาจากกระจก เฮ้ย ผมร้องตะโกนสุดเสียง และพยายามดิ้นรนเพื่อหนีให้พ้นจากชายคนนั้น แต่ขาของผมมันกลับไม่มีแรงพอจะลุกขึ้นได้ ในขณะที่ผมกำลังอับจนหนทางอยู่นี่เอง จู่ๆเสียงเคาะประตูห้องก็ดังขึ้น ปัง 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 ใครสักคนมาที่ห้องผม และเคาะประตูรัว แต่ผมไม่มีสติพอจะลุกไปเปิด เงียบๆหน่อย คนจะนอน เสียงคนนั้นตะโกนเข้ามา นั่นทำให้ผมโล่งใจว่าเขาเป็นคน คิดว่าเสียงของผมคงดังมากจนคนข้างห้องได้ยิน อย่างไรก็ตาม การมาของคนข้างห้องทำให้วิญญาณที่ผมเห็นในกระจกหายไป ผมจึงรีบลุกขึ้นและพาหมูไปที่ห้องเพื่อนอีกสองคน เพราะอยู่ที่นี่ไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เมื่อไปถึงห้องเพื่อน ผมเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้พวกมันฟัง เมื่อเล่าจบ ตายเพื่อนคนหนึ่งก็บอกว่า รู้จักกับหมอดูมีญาณคนหนึ่ง เก่งมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปหาเอง วันต่อมา พวกผมจึงพาหมูไปหาหมอดูที่ตายรู้จัก เป็นผู้หญิงแก่ตาบอด แต่งตัวมอซอ ท่าทางไม่น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่นัก เพราะผมไม่เห็นว่ามีลูกค้ามาดูดวงเลยสักคนเดียว แต่อย่างไรสักก็มาถึงที่นี่แล้ว ลองคุยดูหน่อยก็ไม่มีอะไรเสียหายหรอก หลังจากเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้หมอดูคนนั้นฟัง หมอดูก็หันไปหาหมู แล้วถามคำถามเดิมกับที่ผมเคยถามมันไปแล้วว่า ได้ไปทำอะไรไม่ถูกไม่ควรที่นั่นหรือเปล่า หมูปฏิเสธตามเดิม แน่ใจนะ ไม่ได้ไปฉี่ใส่ที่นั่นใช่ไหม หมอดูคนนั้นเริ่มทำเสียงดุ หมูนิ่งและเงียบไป เขาไม่ใช่วิญญาณดีนะ เขาไม่ให้อภัยเธอแน่ ถ้าไม่ยอมขอโทษเขา เมื่อได้ยินแบบนั้น พวกผมก็ช็อกจนแทบลืมหายใจ ไม่ใช่วิญญาณดี หมายความว่ายังไง หมูเงียบไปพักหนึ่งแล้วจึงยอมสารภาพว่าเขาได้ไปปัสสาวะใส่ศาลนั้น เพราะหมั่นไส้ที่เพื่อนๆทุกคนงมงาย ผมฟังแล้วรู้สึกโมโหหมูมากที่ทำอะไรไม่รู้กาลเทศะขนาดนี้ แต่อีกใจหนึ่งก็ยังคงสงสารมันอยู่ เมื่อรู้สาเหตุแล้ว หมอดูจึงบอกว่าจะทำพิธีให้หมูขอขมาวิญญาณตนนั้นที่บ้านของตนเอง โดยจะตั้งโต๊ะบวงสรวง ให้พวกผมไปซื้อเหล้าและอาหารมาสำหรับใช้เป็นเครื่องเซ่นมาเจ็ดอย่าง เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว จึงเริ่มพิธี หมอดูจุดธูปหนึ่งดอก เทียนหนึ่งคู่ แล้วท่องคาถาเรียกวิญญาณ จากนั้นก็ให้หมูเข้ามาพูดขอขมาลาโทษต่อสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ในระหว่างนั้นเอง เชื่อไหมครับว่า อยู่ดีๆก็มีลมพัดอย่างแรง ตีหน้าพวกเราทุกคน ทั้งธูปและเทียนดับพรึบ ผมและเพื่อนๆร้องเหวอ ในตอนนั้นหมอดูพูดขึ้นว่า จะให้หมูบวชให้จะยอมไหม หมอดูหันมาถามหมู หมูมันพยักหน้าแบบไม่ต้องคิด ลมแรงจึงหายไป แล้วหมอดูก็ประกอบพิธีต่อจนจบ ทุกคนต่างโล่งใจที่ในที่สุดเหตุการณ์สยองขวัญนี้ก็จบลงแล้ว หมอดูเดินมาบอกหมูว่าเขาต้องบวชให้วิญญาณตนนั้นหนึ่งปี วิญญาณจึงจะยอมยกโทษให้ ซึ่งหมูก็รับปากจะทำตาม หมอดูอธิบายต่อว่า วิญญาณตนนั้นไม่ใช่เจ้าป่าเจ้าเขาอย่างที่เราเข้าใจกัน แต่เป็นวิญญาณของโจรสมัยก่อนที่ถูกตำรวจฆ่าตายในป่า หลังตายไปก็เฮี้ยนมาก ไล่หลอกคนไปทั่ว จนชาวบ้านต้องสร้างศาลเพียงตาให้ วิญญาณนั้นจึงสงบลง และด้วยความที่ไม่ใช่เทพ เขาจึงไม่มีความเมตตาปราณีต่อผู้ที่คิดลบหลู่เขา อย่างเช่นหมู เรื่องนี้นับว่าเป็นอุทาหรณ์ที่พวกผมจะต้องจำฝังใจไปเลยทีเดียว พวกเราขอบคุณหมอดูแก่คนนั้น และให้เงินเป็นสินน้ำใจอีกจำนวนหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นาน หมูก็บวชเป็นเวลาหนึ่งปี และไม่กล้าลบหลู่สิ่งเหนือธรรมชาติใดๆอีกเลย อยากเตือนเพื่อนๆเวลาไปไหนมาไหน อย่าทำอะไรแบบคึกคะนอง จนไม่นึกถึงสิ่งที่กำลังจะตามมา อย่าไปลบหลู่เจ้าที่เจ้าทางนะครับ พวกผมนี่เข็ดไปอีกนานเลยครับ กับเหตุการณ์สยองครั้งนี้ หากคุณชอบเรื่องนี้ กรุณากดถูกใจและกดติดตามด้วยนะครับ